มันไม่จำเป็นต้องแบบรถที่นี่เพื่อไปที่นี้ที่เดียวก็ได้ครับ เพราะว่า ถ้ามาสองที่มันก็คงจะมีคนสะดวกที่มากขึ้น เพราะคนอาจจะมีความคุ้นชินกับแถวนี้มากๆกว่าที่จะไปตรงนู้นอาจจะเสียเวลาเขาก็ได้ครับ
มันน่าจะมีปัญหาต่อคนที่เขาคุ้นเคยกับการเดินทางที่นี่แบบบ่อยครับ อย่างพวกนักศึกษาหรือว่าคนที่ต้องใช้รถไฟบ่อย เวลาเดินทางไปต่างๆครับ อาจจะเป็นคนที่เรียนแถวนี้ศิลปากรหรือว่าธรรมศาสตร์เลย ครับ
ก็ไม่ค่อยสะดวกแล้วไปสถานีกลางบางซื่อมันไกลไป แต่พูดถึงว่า หัวลำโพงนี่ก็อยู่หัวลำโพงนี่ก็สะดวกกว่าดีกว่า ค่าใช้จ่ายค่าแท็กซี่นี่ก็ ก็คงแพงกว่านะ นี่ก็มาก็สองร้อยแปดสิบสองร้อยเก้าสิบก็มาจากประเวศอ่ะ
ในวันที่ สิบเก้า นะครับที่ขบวนรถเร็วรถด่วนด่วนพิเศษจะยุติที่แค่ชุมทางบางซื่อหรือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับก็ในความส่วนตัวที่ผมเป็นผู้โดยสารแล้วก็ใช้รถไฟแล้วก็อาจจะเป็น ส่วนวงกว้างหลายๆคนนะครับที่ที่ที่ได้รับผลกระทบคือหนึ่งคนที่มาจากสายไกลอย่างเช่นอุบล หนองคายหรือสายใต้ที่มาจากหาดใหญ่อะไรเงี้ยครับจะมาต่อรถไปทางสายอื่นอ่ะมันลำบาก ไหนจะต้องค่ามีทั้งค่ารถแท็กซี่รถตุ๊กๆซึ่งการโดยสารเข้ามาในในสถานีหัวลำโพงลำบากแน่นอนและกระทบแน่นอนครับเพราะว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่ ลงที่สถานีหัวลำโพงและโดยสารรถไฟเอ่อไปทางอื่นอ่ะง่ายที่สุดแล้วครับ ก็อยากให้คิดพิจารณาอีกนิดนึงว่ามันมีความจำเป็นขนาดไหนที่ต้องรีบเร่งเปิดสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ซึ่งในส่วนตัวคือผมไม่ได้คัดค้านในความเจริญก้าวหน้าของการรถไฟหรือผู้ที่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นผมเห็นด้วยในการพัฒนา แต่การพัฒนาต้องอยู่ในกรอบของคำว่าประชาชนมีผลประโยชน์และส่วนร่วมที่สุดครับ